ก็เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้มีโอกาสได้พบเจอกัน ใน หน้าหนังสือ หน้านี้ที่ทุกท่านได้เปิดมาพบเจอแล้วก็ มาพบกัน ว่าในเรื่องของแรงบันดาลใจ เราทุกคน ญาติโยมต่างมีแรงบันดาลใจของตนเอง แรงบันดาลใจ ทำให้เรานั้น มีพลังในการที่จะสานต่อให้สิ่งที่เรา ฝันสิ่งที่เราปรารถนาได้ประสบความสำเร็จ แรงบันดาลใจ ในการเป็นนักเขียนของอาตมาภาพนั้นมีมานานแล้วญาติโยม นอกจากที่จะทำหน้าที่ในการเทศบรรยาย ใน สถานที่ต่างๆให้กับ นักเรียนให้กับหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆแล้ว ก็มีอีกแรงบันดาลใจหนึ่ง ซึ่งอาตมาภาพเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือ พอชอบอ่านแล้วก็ มีแรงบันดาลใจ ก็คืออยากจะเขียนหนังสือ อยากที่จะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า มาเขียนลงบนหนังสือ ในแนวของเรา ฉะนั้น แรงบันดาลใจนี้ก็พยายามสานต่อมานานแล้ว มาประสบความสำเร็จในครั้งนี้ในหนังสือเล่มนี้ที่ทุกท่านถืออยู่ในมือกำลังครอบครองอยู่ตรงนี้ ซึ่ง แรงบันดาลใจนี้ ประสบความสำเร็จได้ ก็ เรียกว่าทำให้พวกเราได้มาพบเจอกัน ในหน้าหนังสือ หน้านี้ ภาพใช้ชื่อหนังสือนี้ว่าชีวิตคือการเดินทาง ทำไมต้องใช้ชื่อนี้ญาติโยม เพราะอาตภาพทำงานกับหลายภาคส่วนหลายองค์กร นอกจากจะทำหน้าที่เทศสอนบรรยายไปในทุกพื้นที่แล้ว ก็ยังทำงานกับทางกระทรวงวัฒนธรรมในส่วนของ ชุมชนคุณธรรม แล้วก็ทำงานในเรื่องของหมู่บ้านรักษาศีลห้า ทำงานกับเครือข่ายพระสงฆ์ นักพัฒนา แล้วก็ทำงาน ร่วมกับทางสสส. เครือข่ายประชาคมงดเหล้า แล้วก็อีกหลากหลายองค์กร ที่กล่าวมานั้นญาติโยมก็ทำให้ชีวิตของอาตมาภาพก็ต้องลองหกระเหิน เดินทางไปเรื่อยในหลายพื้นที่ ในระหว่างการเดินทางญาติโยม อาภาพก็จะเห็นอะไรต่างๆมากมายในระหว่างการเดินทาง บนท้องถนนในพื้นที่ต่างๆ ในการที่เราเห็นทำให้เกิดเราเรียนรู้ พอเรียนรู้ก็เกิดประสบการณ์ และก็ประสบการณ์เหล่านั้นแหละญาติโยมมันเป็นประโยชน์ต่อการที่เรานำมาพัฒนาชีวิตของตัวเองมาพัฒนางาน ฉะนั้นชีวิตเรานี้ก็เช่นเดียวกัน ทุกคนทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นนักเดินทาง เราเดินทางมายาวนานนะญาติโยม มาจากภพชาติไหนๆ กี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ยังจะต้องเดินต่อไปสู่ภพชาติใหม่ต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังไม่สามารถตัดวงจรแห่งวัฏสงสารนี้ได้ เราก็เป็นนักเดินทางไปเรื่อยๆ แต่ในระหว่างการเดินทางนั้น เราก็สั่งสมประสบการณ์ เราได้เรียนรู้ชีวิตของเราที่ดำเนินมาตั้งแต่เป็นเด็ก มาจนถึงวัยไม้ใกล้ฝั่งนะที่เรียกว่าเป็นปัจฉิมวัย เข้าสู่วัยชราภาพ แล้วก็เป็นวัยไม้ใกล้ฝั่ง หรือเขาเรียกกันว่าวัยแย้มฝาโลงแล้ว <laughs> นะครับโยมเนาะ ก็ทำให้เราก็เกิดประสบการณ์ให้เรียนรู้ได้พบเจอทุกสิ่งทุกอย่างหลากหลายได้เข้าสู่ชีวิตของเรา สุขทุกข์ดีใจเสียใจร้องไห้ หัวเราะ ต่างๆมากมาย ความเจ็บปวดทรมานกับสิ่งทั้งหลายทั้งมวล นั่นคือการสั่งสมประสบการณ์ที่เราเรียนรู้นะรู้ทุกข์เห็นทุกข์เราก็จะเห็นธรรม เช่นนั้น ฉะนั้นนี่ญาติโยมทุกท่านในระหว่างแห่งการเดินทาง เราก็จะประสบพบเจอสิ่งเหล่านี้ และเราจะเป็นนักเดินทางที่ดีหรือไม่ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเตรียมอะไรไว้ให้กับการเดินทางของเรา เวลาเราเดินทางไปที่ไหน เราก็จะต้องมีกระเป๋าไว้เก็บสัมภาระต่างๆในการที่จะนำไปด้วยในการเดินทางใช่ไหมญาติโยมบางคนก็มีกระเป๋าใบใหญ่ บางคนก็กระเป๋าเล็ก บางคนก็มีกระเป๋าหลายใบหิ้วพลุงพลัง ในกระเป๋านั้นก็จะบรรจุสัมภาระสิ่งที่เราจะต้องใช้ในระหว่างการเดินทางของเรา ลองเราลืมอะไรสักอย่างเนี่ยญาติโยมเนาะ เราก็ยังรู้สึกภาวะพะวง รู้สึกไม่สบายใจ เพราะเราเตรียมไม่พร้อม เช่นเดียวกัน ชีวิตของเราที่จะเดินทางไปสู่โลกเบื้องหน้า ไปสู่ภพใหม่ภูมิใหม่ เราก็ต้องเตรียมเช่นเดียวกัน เตรียมสัมภาระในการที่จะเดินทางใส่กระเป๋า แต่สัมภาระที่เราจะใส่กระเป๋านั้นเขาเรียกว่าเป็นเสบียงบุญ เราเตรียมไว้พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเดินทางอย่างอบอุ่นใจได้มากน้อยแค่ไหน ในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกให้กับญาติโยมได้เห็น ว่าเวลาที่เราเดินไปสู่โลกเบื้องหน้า เราจะต้องใช้บัตรสามใบในการผ่านด่านในการที่จะไปสู่โลกใหม่ ก็คือเป็นพาสปอร์ตนะ ที่เราจะใช้เดินทางผ่านช่องทางที่จะไปภพใหม่ภูมิใหม่นั่นเอง สามบัตรด้วยกัน จะมีบัตรอะไรบ้างเป็นยังไง ก็ติดตามในหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆ แต่ละบทแต่ละบทก็จะบอกให้เรารู้ ทำให้เราเห็น แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่สรุปรวมให้เราได้เห็นภาพชีวิตของเราว่า การเป็นนักเดินทางของเราที่เราจะเดินทางไปสู่โลกใหม่ ภพใหม่ภูมิใหม่ของเราเนี่ย เราเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง เราเตรียมอะไรบ้าง เตรียมไว้ดีหรือยัง เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ นี่ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ที่จะทำให้ญาติโยมได้เรียนรู้ไปพร้อมๆ กัน ชีวิตคือการเดินทาง เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ ฉะนั้นก็เชิญทุกท่านใช้ชีวิตนักเดินทาง เดินทางไปด้วยกัน เปิดหนังสือแต่ละหน้าแต่ละหน้า เดินทางสั่งสมประสบการณ์ผ่านตัวหนังสือในเล่มนี้ไปด้วยกัน ก็ขอทุกท่านจะมีความสุขกับการอ่านหนังสือเล่มนี้ยิ่งๆ ขึ้นไป ก็ขอเจริญพร